สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเครื่องปริ้นฟิล์มนะคะ รุ่น HP T230 ค่ะ ขนาดหน้ากว้าง 24 นิ้ว หรือขนาด A1 ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ หมึก4สีค่ะ CMYK ใช้เวลาปริ้นนะคะ 35 วินาทีต่อแผ่นขนาด A1 ค่ะ ปริ้นลงวัสดุได้ทั้งกระดาษและฟิล์มนะคะ ใช้ได้ทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบม้วนนะคะ ค่ะ สามารถปริ้นงานสีนะคะ งานขาวดำค่ะ หมึก inkjet นะคะ CMY ค่ะ สีสีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา test print ให้ดูนะคะ จะได้รู้ความดำนะคะ ความคมชัดค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test print กันเลยค่ะ ขั้นตอนในการใช้ HP Click นะคะ เซฟไฟล์เป็น PDF ค่ะ แล้วก็ดึงลงมา HP Click ได้เลย ไปที่ตั้งค่านะคะ ค่ะ เลือกโหมดนะคะ CMYK นะคะ แล้วก็คุณภาพนะคะ เลือก Best ค่ะ ค่ะ มีการจัดแนวนอนแนวตั้งได้ด้วยนะคะ เลือกที่ประหยัดหน้ากระดาษที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ สั่งปริ้นได้เลยค่ะ สามารถปรับความดำนะคะ คมชัดได้ 2,400 dpi นะคะ ปริ้นวัสดุลงได้ทั้งกระดาษและฟิล์มนะคะ ใช้ได้ทั้งแบบม้วนและแบบแผ่นค่ะ สำหรับงานสกรีนนะคะ ไม่ต้องต่อสเกลค่ะ และฟิล์มไม่หดนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีชุดซับหมึกค่ะ ทำให้ไม่ต้องเดนหมึกทิ้งนะคะ ลดค่าใช้จ่ายหลังบ้านค่ะ ไม่จุกจิก แล้วก็มีซอฟต์แวร์ HP Click ที่ช่วยพิมพ์ใช้งานได้สะดวกค่ะ สวัสดีค่ะ